ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube พ้อกันครับกับสำมะปิ channel มื้อนี้ครับ Chef Got สิพาปอกทุเรียนครับ <laughs> บ้าน Chef Got เอิ้นว่าทุเรียนปลาแดกเออทุเรียนปลาแดก หรือทุเรียนเทศนะครับผมนี่ ลูกนี้ก็สุกแล้วครับสุกคาต้นเลยนี่ต้นมันพี่น้อง งา หลายหน่วยแล้วครับลูกใหญ่ก็นี่ก็มีนะครับอยู่ปลายพุ่นนะ อันนี้เป็นต้นลำต้นมัน ใบก็คล้ายๆทุเรียนนะครับ ใบคล้ายต้นทุเรียนหมอนทองทุเรียนชะนีอย่างสิครับ อันนี้หน่วยน้อยกำลังออก ลักษณะลำต้นสิคือ สิคือต้นอย่างดีวะต้นบักเขียบ เนาะนี่ ต้นน้อยนานะ ลักษณะคือต้นบักเขียบต้นน้อยนา ใบก็สิออก สีเขียวอ่อนๆนะครับใบอ่อนมัน คือกันครับกับต้นทุเรียนเนาะ จะเป็นต้นทุเรียนเทศ ดกครับมีหลายหน่วย เดี๋ยวผมที่พาไปปอกเบิ่งว่ามันสิเป็นลักษณะจั่งใดนะครับผมถ้าคนที่บ่เคยเห็นเดี๋ยวผมจะไปปอกให้เบิ่งนะครับ นี่ ตัวนี้อันนี้สุกแล้วครับอันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวเราสิ ปิด มาเลย อืดอืดอืด โอ้ยยากครับนี่ ตอนมันสุกตามันก็สิตีตีสิล่ะครับ ตามสิห่าง อันนี้ก็แก่แล้วครับเอาไปบ่มได้ นี่อันนี้ก็บ่ทันได้ปานใดแต่ว่าก็เริ่มคือกันละ สังเกตเบิ่งครับอันนี้หน่วยสุก อันนี้ก็บ่ทันได้สุกครับ ลูกเบ้อเร่อเลย รสชาติมันอาจสิคือบักเขียบหรือน้อยนาไปเบิ่งนะครับผมผมกินเบิ่งมันแบบผมว่ามันมันรสชาติคล้ายๆกัน ไปเดี๋ยวเราไปปอกเบิ่งครับ มาพี่น้อง ต้นนี้ผมเอ่อก็ปลูกไว้ประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับ หกเจ็ดปีก็ต้นส่ำแขนนี้เนาะ ก็ได้กินได้จากรุ่นนั้นเนี่ย สี่ปีครับได้กินซ้ำกับต้นทุเรียน หมอนทองหรือชะนีหรือก้านยาวธรรมดาแล้วครับ ปองได้น้อยเนี่ย มีแต่เฮ็ดแจกคนครับปลูกไว้ก็แจกคนผมนะ บ่ได้กินจักเที่ย แจกยายแจกอันพี่น้องไปกินนะครับ มีอยู่สี่ต้นพี่น้อง อืม อ่า พี่น้องเห็นบ่ พวกมันคือบักเขียบ ว่ามันคือบักเขียบครับ อืม บักเขียบ ดมมันก่อนเด้อ อืม บอกบ่ถูกว่ะ กิน กินมันเป็นแบบใดวะ มันบ่ทันได้ลืมต้นเนี่ยเนี่ยพี่น้องเอามากินก่อน สุกคาต้น อืม มันคือบักเขียบนะครับ ส้ม ส้มหวานๆอืม ส้มแล้วก็ออกหวาน เขาว่ามันเป็นยาบ่ครับ อืม นี่เม็ดมัน อืม เม็ดมันก็คือเม็ดบักเขียบนี่ล่ะพี่น้อง อืม อืม นี่ก็เน่า บ่ได้ฉีดยาด้วยนะพี่น้องปล่อยตามธรรมชาติเลย ปุ๋ยก็บ่ใส่ ปลูกซื่อๆนี่ ปลูกเพราะได้เป็นฮ่มไม้ฮ่มไหลไปซั่นล่ะ อืม มันก็กินบ่เป็นดอกพี่น้อง เขาว่ามันเป็นยาติ อืม บอกบ่ถูก มันมีรสชาติของมันครับ มันเป็นรสชาติของ ทุเรียนเทศเองเลย อืม โอเคครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีส่ำนี้ล่ะ อืม เห็นเขาว่าเขาเอาใบมันไป เฮ็ดชาเฮ็ดหยังว่าติ เป็นยา ยารักษาหยังบุ ผมก็บ่รู้คือกัน บ่ได้เฮ็ดการบ้านมาเลย พอเห็น หน่วยทุเรียนเทศก็ถ่ายให้เบิ่งเลย อืม โอเคครับ คลิปก็ก็ลาไปก่อน พอละคลิปนี้ เอามาแกะทุเรียนเทศให้เบิ่ง สุกคาต้นครับ ส้มๆ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน โดนๆได้ลงคลิปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ